อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน
ที่สั่นครับ
ใช้สารเคมีเยอะไหมเนี่ย
เอามาไม่ใช้ฮะใช้ปุ๋ยแล้วก็ใช้แบบไอ้พ่นทางใบ
พื้นที่กี่ไร่คะทั้งหมด
พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้มันแปดไร่เก้าไร่ครับ
แปดไร่อ๋อสวนสวนกาแฟกี่ไร่บัดนี้
รวมโกโก้ด้วยสิบ เก้าไร่ครับ
เพราะมันเป็นหลายรุ่นเนาะ
เก้าไร่
เป็นหลาย
เป็น
เออ
รุ่นครับ
หลายรุ่น
กำลังออกดอกก็มี
ออกออกช่อดอกก็มี
เป็นลูกแล้วก็มี
อ๋อเพิ่งปลูกได้สามปี
เออ
กาแฟกี่ต้นคะ
สามปีนี้ ที่เอามา 4,000 ต้น แล้วก็มันตัดทิ้งไปเยอะเหมือนกันเนี่ยแล้วต่อเนี่ยตัดทิ้งเพราะว่าความถี่ของมันนะฮะ
อ๋อ มันปลูกถี่เกิน
อ๋อปลูกถี่เกิน
ครับเขาให้ปลูกถี่แต่ก่อนมัน
เออ
ร้อยยี่
อืมเอาพันธุ์มาจากเมืองเลยว่าสันพี่จอน
เมตรยี่สิบ
มาเลย
อืม
แพรพลอยแดงอะครับพลอยแดง
แต่มันเป็นโรบัสต้านะดกไหมช่วงที่มันออกเยอะอยู่ใช่ไหม
ช่วงแรก ดก
ปีที่แล้วได้กี่ตัน
ปีที่แล้วได้สี่ตัน
ฮะ
สี่ตัน
สี่ตันเลยเหรอ
สี่ตัน
เอากี่
ครับหมักสด
อ่า
ไร่เนี่ย
หมักสดนะ
เออ
ฝักสดอ๋อเชอรี่ได้สี่ตันแล้วได้ได้สารกี่ตัน
อ่าแปดไร่ สารนี่มันก็ถ้าถ้าเราสีแล้วมันก็ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
เออ
สองตัน
เอาสองตันไม่อาจจะไม่ถึงดี
อืมถ้ายี่สิบกิโลก็สิบกิโล
ไปขายส่วนใหญ่ทำแปรรูปเอง
ทำไปรู้เองไงชุดที่แล้วก็คือขายไอ้เจ้าของเขา
อ่า
เอ๊ะไปขายไหนสองตัน
ขายไอ้สองไอ้คือเขาแบ่งแล้วเราเหลือไว้แค่ตันเดียว
อ่า
อ่า
หมักแห้งนะหมักแห้งหมักแห้งตันหนึ่งก็ขายไปเท่าแก่โลห้าสิบ
อืม อืมอ๋อเราทำเป็นรายใช่ไหม
ฮะ
แบบเออแบบแบบว่าตาก
เราเข้าแบบ ฮะ
หมักไหมหมักหรือตากแห้งเลย
ตากแห้งเลย
ตากแห้งแล้วเอามาสี
ครับ
เรามีเครื่องสีเอง
ลูกซื้อซื้อเองมาจากชุมพร
อ๋ออ๋อซื้อเครื่องสีสารเอง
สารเอง
อ๋อแต่เราไม่ได้ทำกระบวนการหมักหรือหรืออันอื่นเนาะเราตากแห้งอย่างเดียวอ๋อ
ฮะ ไม่ครับ คือเขาแนะนำมาไอ้หมักแห้งกัน
อืม
แล้วก็บางบางทีก็บางเจ้าเขาจะถ้าเราลูกมากเขาจะพ่นกันเชื้อรากันชื้นอะไรแบบนี้แต่เรายังไม่ใช้ฮะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เพราะมันเป็นปีแรกอยู่ก็เรียนรู้ไปพักหนึ่ง
อ๋อ อ๋อเพิ่งเพิ่งขายได้ปีแรกปีปีนี้ปีแรกเนาะอืม
ปีแรกฮะ ครับเพิ่งปลูกมาได้สามสามปีนี้กับสองเดือน
อ่า ที่จริงเราอยากให้ขอใบรับรอง
อืม
ครับ
รับรองแหล่งผลิตจะจะขอไหมถ้าขอจะให้
อ่า อ๋อยังยังเหรอครับ ตอนนี้ยังยังไม่พร้อมอยู่ครับ
เออ ไม่พร้อมทำไมยังไม่พร้อมอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเล่า
อ่าต้องคุยกัน
เออเพราะว่าจริงๆถ้าเขา
อืม
อืม
รับรองแหล่งผลิตก็จะดีเนาะ
ครับ
เพราะว่าแต่แต่แกยังไม่พร้อมแกต้องดู
แต่มันเราเราต้องคิดว่าเรามันจะก้าวไกลแต่แต่เราไม่ทิ้งครับกาแฟเนี่ยเราทำ
เออเออเราเราทำเป็นอย่างนอกจากกาแฟเราทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
ก็กรีดยางกรีดยางก็ให้เขากรีดฮะก็ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์
อืม อืม อ๋อ
ทุกอย่างคนเดียว
หลายอย่างเนาะ
มันก็เลยเหนื่อยหน่อยบางทีก็เอ้ยพูดจาก็อารมณ์ก็สุดกัน
อ๋อนี่มันพื้น
อืม
โอ้นี่
เมื่อกี้ก็วิ่งไปธนาคาร
สองร้อยสี่สิบเมตรจากระดับน้ำทะเล
เหรอ
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เหรอ
อืม ใช่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็
แต่มันถ้าว่ามันต้องใช้น้ำเยอะเพราะว่า
โรบัสต้าก็ได้อยู่ อืม ไม่ใช้ก็ได้มันอาศัยธรรมชาติก็ได้
มัน หืมมันมันจะใบมันจะเหี่ยวด้วยนะเหลืองนะครับ
เออใช่
หน้าแล้ง
มันมันมันไม่เหมือนภาคใต้ภาค
ใช่หน้าแล้งก็อย่างนี้แหละเออ
ภาคใต้นี่ฝนตกชุกผมไม่ต้องใช้น้ำฮะ
อ๋อเลี้ยงไว้ด้วย
เลี้ยงห่านเหรอคะ
ผ่านบ้านโน้นครับ
อ๋อเขามาอยู่กินอยู่ในนี้เลย
ข้ามมันข้ามมาข้ามมาห่านไก่ครับ
อ๋อ
เอ้ามันเป็นอะไรน่ะนี่ ขาดน้ำ
ฮะ อาบน้ำ
อันนี้เขาก็เป็นโรค
เจาะบาดาลหรือเปล่า
เจาะ
อ๋อแล้วไม่ได้ใส่เหรอคะ
อ่าอืม
หรือว่าช่วงนี้
ยังไม่ใช้ช่วงนี้ช่วงทำนา
ต้นตั้งสี่พันกว่าต้นเนาะต้นกาแฟแก
อ๋อ
สีแดงกับต้นตอนนี้มันก็
อืม
เนี่ย ตัดตัดตัดทิ้ง
ปีที่แล้วได้สี่ตัน
ทำไมไม่
มั่งอันนั้นน่ะ
สี่ตันเชอรี่ได้
ไอ
ปลูกทีฮะปลูกที
เยอะอยู่นะ
ทำไมไม่แซมอย่างอื่นด้วยบ้างอ่ะ
อืม
ฮะ
อืม ใช่ปลูกให้ร่มเงา
ให้ผลมัน
เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำเยอะ
มันทีอยู่แล้ว
ฮะ
แค่นี้มันถี่แล้วมันอายุงานมันห้าสิบหกสิบปีแล้วเนี่ยต้นกาแฟเนี่ย
ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าจะเป็นแบบสวนกาแฟทำไมไม่
ไม้ผล อย่างอื่นสูงๆคน
อันนี้เราไม่ตัดแต่งกิ่งออกเหรอ
มันจะต่างกันนะถ้าเป็น
แป้งฮะเดี๋ยวจะ
อืม
สวนผมลมเนี่ย
นี่คือสาร
ผลผลิตกาแฟ
เพราะ
กาแฟ
จะต่าง
มันแน่นขนาดนั้น
แกเนาะ
ลองปลูกสักซีกหนึ่งก็ได้
อ่า
ปลูกไม้ผลน่ะ ลองดูก็ได้
มันเต็มแล้ว เต็มแล้ว
นี่สารแก
เออพื้นที่มันเต็มแล้ว
โรบัสต้าของสวนภูไทย
แล้วสปกให้มาก็จะให้ต้นเล็กเฉย
ไมไมตรีนี่เป็นชื่อบ้านใช่ไหม
ชื่อเมียผมด้วย
อ๋อชื่อ
อาไมตรีเมียผมอ่ะ
เอาเหรอ
ชื่อบ้านห้าบ้านไมตรี
อ๋อ เป็นคนภูไทยใช่ไหมคะ
เป็นคนภูไทยครับเป็นที่
แต่เราแต่เราเป็นคนภูไทยด้วยกันใช่ไหมเร็ว
ครับผม
เอาให้มันขึ้นไปข้างบน
อืม อ๋อนี่มีพีเบอรี่มีอะไรด้วยนี่ เนี่ยมีผลนะอันนี้
แต่นี่มันผลไม้มันมันมันรวมนะครับมัน
อืม
มันรวม
อืมอืมอันนี้สารสารกาแฟแก
คือว่าปีนี้เราจะแยกเกรดคือว่าหมักหมักไอ
จะคัดไหม เราจะเราคัด
ฮะ
เราทำคัดไหม
ปีนี้เราจะคัดเพราะว่าไอ้ไอ้คนที่มารับซื้อเขาบอกให้รวมเลยไง เพราะว่าเมล็ดกาแฟเรามันสมบูรณ์ไง
อืม
อืม
อ่า ไม่ต้องเขาไม่ไม่ต้องคัดก็ได้
เขาเขาบอกไม่ต้องคัดรวมเลยปกติผมจะให้แบบตัวไหนมันลอยน้ำมันไม่สมบูรณ์มันจะคัดออก
อ่า เอาพี่จอน ถือดู แล้วแล้วถ้าตัวตัวแห้งนี่เรา
ครับ
เราพอแห้งเสร็จปุ๊บเราก็เราเวลาเราเก็บอะเราเก็บยังไงหรือเราเอามาสีแล้วขายเลย
คือเอาสีขายเรือมันจะมีกลิ่นเปลือกฮะต้องต้องทิ้งไว้สักห้าหกเดือน
เออเรา อ่า เออเราเราสีเป็นสีเป็นสารแบบนี้ก่อน
อ่ามันมันถึงครับ ทิ้งไว้สักห้าหกเดือนอะมันมันจะไม่มันจะไม่มีกลิ่นกลิ่นเปลือก
ห้าหกเดือนแล้วค่อยขายเออ
อัน
มันติด
อ๋อ
นี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ห้าสิบบาท
อันนี้ครับ
หรือหรือว่า
เหรออันนี้ขายเท่าไหร่
เออ
อันนี้ร้อยร้อยยี่สิบครับ
อ๋อร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบกี่กี่กิ
กิโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
กิโลนึง
กิโล
พันกรัมครับ
ถือว่าถือว่าเป็นยังไงราคา
อ๋อ
อ่า
ราคาดี ถ้าขายได้อย่างเงี้ยราคาดี
ดีใช่ไหม อ่าดี
ถ้าแกขายสารได้ราคาเนี้ย
อืม
อ่าครับ
แต่ถ้าถ้าขายส่งเขาซื้อเท่าไหร่
ถ้าขายส่งก็ขายราคานี้แหละ
เอาเหรอที่ว่าคนมาซื้อที่มาจากชุมพรน่ะเหรอ
แล้วแล้วแล้วคั่วนี่ขายเท่าไหร่คั่ว
ถ้าคั่วก็ ก็ประมาณสี่สี่สี่ร้อยคั่วสี่ร้อย
อ๋อคั่วเองใช่ไหมมีหม้อคั่วใช่ไหมคะ
โอ้
มีฮะ
อ๋อซื้อ
พูดไปคั่วขายได้ดีกว่าเนาะ
อ่า แล้วก็บดบดให้บดบดหยาบบดละเอียดส่วนมากจะต้องบดหยาบหน่อยมันจะไม่ร่อนตะขาบ
แกก็ บด อืม อืมอืม
อืม
อืม
อ่า มีขึ้นริบน่ะดีครับ
อืม
จะได้อัด
ที่ร้านกาแฟก็จะเอากาแฟตัวเองไปทำใช่ไหมคะอ๋อ
ครับเดี๋ยวลองทำดู
แต่เราจะทำแห้งเราไม่ได้หมักเนาะไม่ได้ทำ process อื่นเออ
ครับ ไม่ ครับผมยังยังศึกษาไปเรื่อย
เออแล้วแล้วคั่วนี่ใครเป็นคนคั่ว
จำ ก็แฟนตอนนี้มันก็คั่วคั่วมืออยู่ แต่ก็
จะแกใช้หม้อคั่วแบบไหน
มาคั่วกระทะทองเหลืองครับ
อ๋อใช้กระทะทองเหลืองคั่วทำคั่วแบบนั้นเอาอืม
วันนั้นเลยซื้ออะไรเครื่องคั่วเขามาเนอะหม้อแตก
เอา
แต่ระดับมันยังไม่ได้เลย
อืม
อ๋อแกต้องซ้อมไปเลย
มันโดนความร้อนแล้วแปะออกข้าง
ต้องเรียนไปเรื่อยๆเนาะศึกษา
อ๋ออืม
เสียดายตังค์ครับ
ไปเรื่อย
หม้อคั่วอืมอืม
แต่กระทะทองแดงอ่ะ แต่ที่เขาไปชิมสมุทรปราการบอกว่ารสชาติใช้ได้อยู่ครับ
อืม
แต่ความไอ
อืมแต่สารกาแฟแกสวยอยู่
แต่เราแต่เรามันมั่นใจในเรื่องคั่วเดินเดินต่อไหมล่ะหรือจะรีบกลับ
อืมอ่าเดินดูก็ได้ค่ะไปอ่า
มีเวลาอยู่สักหน่อยอยู่
คือไอ้คือ คืออย่างเงี้ยค่ะมันอืม
นี่ช่วงแบ่งก็ตัดทิ้งหมด
อืม
เยอะเสียดาย
ที่จริงถ้าเรามีไม้ผลใหญ่ปลูกห่างๆเนาะก็จะดีเนาะเพราะว่ามันก็ได้ร่มเงา
อืม
แต่ตรงนี้ก็เหมือนให้น้ำมันด้วยเนาะเห็นมีสายน้ำด้วย
ครับ
อืม
ใส่กล้วยเต็มฮะ
แล้วเวลาเก็บเก็บกาแฟนี่เก็บยังไงคะใครเป็นคนเก็บ
อ๋อก็แบางทีก็ ไอปีนี้จะจ้างเขา
จ้างเหรอคะ เออเขาขายคิดกิโลเท่าไหร่คะถ้าจ้าง
กิโลห้าบาทครับ
อู้คัดให้ด้วยไหม
ก็เราเอาแต่เม็ดแดงๆเม็ดเชอรี่อ่ะ
เออเอาแต่เม็ดแดงแต่ว่าหมายถึงว่า
เอาเอาเม็ดเชอรี่
ค่าจ้างเก็บห้าบาทนี่คือ
โลโลละ
โลละห้าบาทนี่เราให้เขาคัดด้วยไหมหรือว่าเก็บขอให้แดง
ฮะ
ไม่ไม่ได้คัดขนาดให้อีกนะ
ก็ให้เขาเก็บเม็ดแดงแหละ แล้วเราก็จ้างคนคัดคัดอีกต่างหากอะ
เก็บเม็ดแดงอย่างเดียว อ๋อต้องมีจ้างคัดอีกอืม
ครับ
เห็นไหม มันหลายอย่างอยู่เด้
หลายขั้นตอน
อืมใช่ แล้วก็หลังจากนั้นเอาไปตากใช่ไหม
ที่ที่ เอาไปตากฮะแท่นตากอยู่ข้างล่างมีมีครับทำอยู่ข้างล่าง
เรามีที่ตากไหม อ่ามีตะแกรงที่ตากเนาะ
ตากไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับให้ให้มันแห้งแห้งดีๆ
สองอาทิตย์ แห้งแล้วเขาเอาไปเก็บไว้อ่าแล้วกี่
ครับ
โอ้มันก็ดกอยู่นะเนี่ย
วันถึงจะเอาไปสีคะเนี่ย
ก็ประมาณหกเดือนครับ
หกเดือน อ๋อ
หกเจ็ดเดือนนะครับ
เราเก็บใส่กระสอบก็คือเก็บทั้งเปลือกอย่างแห้งอย่างนั้นเลยอ๋อโอเค
ครับกับสอบที่มันมันโปร่งอากาศหน่อย อ่า
อ๋อ พอจะขายถึงสีอืมอืม
อ่าปีปีนี้ไม่ค่อยโดกไม่ค่อยมีเวลาดูแลมันทำนู่นทำนี่
อยู่นี่มีเห็นเจอมอดหรือยังมอดเจาะผลกาแฟมีบ้างยัง
อ๋อไม่มีครับ มันมีแต่ไอ้เจาะลำต้นน่ะ
ไม่มีใช่ไหม อ๋อหนอนเจาะลำต้น
จอนด้วงอ่ะบางทีต้นใหญ่ๆหักปุ้ง
อ๋อเราทำเราเราเราทำไง ที่สวนทำยังไง
ฮะ ไอ้
หักแล้วก็แล้ว
มัน
แล้วยังไง?
มันจะแกะแตกขึ้นใหม่ไง
หักแล้วก็ผ่าแล้วก็ฆ่าฆ่ามัน
อืม
ใช่มันจะแตกขึ้นใหม่ที่สวน
ทิ้งบาง บางทีไปเหี่ยวดิ้งไปตอนนี้ไม่ค่อยมี
แต่ปกติถ้าสมมุติว่าเราเจอว่ามันมันเริ่มเป็นเราเอาเราเอาพวกนั้นฉีดเข้าไป
ครับครับ เอายาสูบเหรอ
BT หรือว่ายาสูบยาฉุนหรือ หรือสารเคมีที่
อ๋อเคยเคยยัดเข้าไปเยอะเลย
ฆ่าหนอนน่ะ แล้วก็เอาไอ้แต่เราต้องเห็นนั่นมันนะ
ครับเห็นรูรู
แล้วก็เอาดินน้ำมันมาปิดใช่
รูนะ
เดี๋ยวมันต่อเอง
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เราเราก็จะไม่ค่อยเจอหรอกเราจะเดินมามันก็หักก่อนเลย บางทีอะแต่เราเห็นเริ่มมันเฉาๆเราก็สังเกตเอาว่ามันมันจะมีหนอนอยู่ข้างใน
นี่ไงแฟนแฟนตัดออกหา
ทำไม ทำไมใบมันหยักจัง ฮะ บางที่ทำไมใบไม่หยักขนาดนี้
อ๋อ มันแล้วอาจจะแล้วแต่แหล่งพันธุ์มันหรือเปล่าอืมไปสวยใช่ใช่แต่ต้นกาแฟแกสมบูรณ์นะขนาดเพิ่งได้สามปีอะ
ใบแต่ใบสวยนะหยัก ๆ นี่สวยนะ แต่ว่า ที่มาเห็นที่นั่นคือกิ่งข้างในควรจะเอาออกนะ
สามปีฮะ
อืม
หมุน
ครับเอา
ใช่ใช่
ดูแล้ว
เอาออกเลยมัน
เนี่ย
แต่ต้อง
มันแย่งอาหารเยอะเลยเนี่ย
คือ
ได้ได้
ในในในต้นกาแฟในในอันนึงนะคะไม่ให้เกินไม่ให้เกินห้าแต่
อ่า
เนี่ย
ว่าแกเอาไว้สักสามนี่พอดี
ไม่เนี่ย ไม่ ยานิน พวกนี้มันคือแย่งอาหารสุดๆเลยนะนี่เนี่ยต้อง
ใช่แย่งแย่งมันต้องเอาออกใช่
บางทีเป็นยี่สิบแล้วตอนนี้
เอาออก
ที่
แฟนขึ้นออกเลยวันนี้วันนี้แฟน
ที่จริง
ต้องรีบเอาออกด้วยซ้ำ
แฟนคัดอยู่ครับผม
พี่จอนที่จริงแกต้องเอาไว้สักสองหรือสามเพราะว่า
ครับ
อืม
ต้นมันถี่อยู่แล้วของแกนะแก
เนี่ยกิ่ง กิ่งกิ่งพวกเนี้ย
แกปลูกถี่ใช่ใช่
เนี่ยมันควรจะเอาออกให้หมดเนี่ย ๆๆเนี่ย
จะขายต้นกล้ามั้งที
มันแย่งอาหารเนาะ
ใช่แย่งอาหาร
อืม เอาพอต้นกล้าขายด้วยเหรอคะ
เฮ้ยไอ้ต้นกล้านะฮะผมตอนนี้มันไม่พอหรอกครับ
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
อ้าว ดูแปลงเล็ก
ให้ตัวแทนเขา
ๆ เข้ามาใหญ่
ใหญ่
ดีกว่า
แล้วนะนี่เออ
ใหญ่แปลงตั้งสี่พันต้นเนาะ
เราไม่ค่อยมีเราไม่ค่อยมีเวลา
เก้าไร่ผุนได้ของแก แล้วคราวนี้เอ่อที่
เก้าไร่แล้วก็ไอ้ไร่หนึ่งปลูกโกโก้สปกมาดูกัน
ปีที่แล้วนั่นต้นหมดต้นทุนประมาณกี่เยอะไหมคะ
ฮะมันก็
หมดถึงกี่หมื่น ค่าปุ๋ยค่ายา
ค่าปุ๋ยตอนตอนแรกก็ทั้งหมดไปไปอยู่ประมาณสามหมื่นนะครับ
สามหมื่นแล้วขายกาแฟได้กิโลละ
ไอ
อ่า
ถ้าเป็นหมักหมักสดหมักเชอรี่
ได้
ก็โลสิบแปดบาทครับ
ขาย โลสิบแปดบาทอ่าแล้วแล้วปีที่แล้วได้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 รายได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ ถ้าเป็นหมักแห้งก็โลห้าสิบ
ทั้งรวมทั้งขายสารขายเชอรี่
อ๋อสารเนี่ยสารยังไม่หมดเก็บไว้อยู่หน่อยนึง
อ๋ออ๋อ ยังขายไม่หมด ถ้าประเมินนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่
อ่ะ
อืม ผมว่าขายหมด
รายได้อะ
ผมว่าขายหมด
ก็ขายหมดเลย
ถ้าสองสี่ตันที่เราว่านี่
อืม
สองสี่ตันนี่มันน่าอยู่ ประมาณเป็นแสนนี่แสนหน่อยๆนี่แหละมั้งครับ
อ๋อ
อืม
อืม
เพราะว่ามัน
มันแบ่งเป็นเชอรี่ด้วยเนาะ
มันยังไม่สมบูรณ์ครับ
เชอรี่ไปขายที่ไหนอะ
เชอรี่ก็คือไอ้เจ้าของที่เอาต้นกล้ามาลง
อ๋อเขาเขามาซื้อเชอรี่ไป
อ่า
อืม แต่เชอรี่นี่ต้องคัดให้เขาเนาะ
เขาพี่คอแดง ครับ
ที่โน่นขายเชอรี่สามสิบบาทนะพี่จอนนี่
เหรอ
เหรอ
แกยังขายได้ถูกนะแกขาย
ขายสิบแปดนะว่ะผม
สิบแปดบาทเอง
โอ๊ย
ก็เลยตัดสินใจเอ๊ะ
ไม่ต่างกันเยอะแท้
เวลามาขาย
อันนี้อยู่ที่ภูซางที่เขาขายสามสิบ
เวลาเราจะขายต้นกล้าแล้วมัน
เขาเอา เขาบอกว่าเอาไปเข้าโรงงานอืม
พูดไปอีกราคาหนึ่งไงทีนี้ผมก็เลยทำเบนเองนะ
ไม่ เราต้องขายอันไหนที่ได้ราคาเยอะ
อืม
ฮ่า
เราขายอันนั้นแหละ
ใช่ใช่
ฮ่า
อืม
แต่ว่าจะทำเป็นอย่างเงี้ยมันได้ดีกว่าไง
ก็ เขาไม่ได้เอาต้นกล้ามาให้เราลองปลูกนี่นี่เราซื้อต้นกล้ามาเนาะ
อ่า อืมอืม
คุณคุณไม่ซื้อของผมตามราคาที่ตกลงกันไว้อะเนาะ
เออเออที่จริงมันทำได้แปรรูปได้ไม่เป็นไรหรอกเรายังมีอย่างนี้เรายัง
ครับ แต่
อืม
แล้วแล้วโรบัสต้าอยู่ไหนคะโร
โกโก้นี่มันหนักอยู่ โรบัสต้าอยู่อยู่บ้านนะมันปลูกน้อยแต่แต่ต้นนี้กำลังปลูก
อ๋อไม่อ๋อไม่
พี่ชอบใบ
อยู่ประประมาณ
อืมอืม
มันจังเลยดูดิใบทำไมมันใบสวยจัง
สิบไร่โรบัสต้ามันกำลังปลูก
ใบสวยใช่ไหม
เนาะ เนี่ย
แต่พูดถึงเนี่ยแกบอกว่ามันเหี่ยวแต่หนูว่ามันไม่ใช่เหี่ยวนะ
เออ
มันไม่เหี่ยวเหรอ
มันโอเคนะอืม
ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยว แต่ใบสวยมากเลยใบ
อืมมันโอเคอยู่นะ
ผมอยากให้ใบแผ่แบบนั้น
อืม
ใบหยัก ๆสวยเนาะ
มันมี
อืมแต่ใบสมบูรณ์เนาะรู้สึกว่าเขาต้นสมบูรณ์ดีเนาะพี่จอนเนาะ
นี่ไหม ใบสวยอีหลี อืม
อืม
ทีนี้ก็ดกนะแต่ก่อนนี้ดกดกมากเลยเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
อืม